สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับน้องกวางกับน้อง
น้องไม้ค่ะ
น้องไม้นะคะ มีแต่คนสวยๆอ่ะดูสิเพื่อนๆ คนที่มาทำคลินิกเรานะคะ ดูหน้าตาดูผิวพรรณนะคะ วันนี้น้องกวางเขาก็จะมาฉีดลดความอ้วนเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าส่วนน้องไม้ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราเขาจะทำอะไรเนาะวันนี้เราก็จะมาคุยกันอ่ากับ อ่าสาวสองสาวนะคะ ก็อ่าถามหน่อยว่าทำไมถึงปลื้มที่ฮาร์โมนีคลินิก
ก็ฉีดแล้วก็ไม่มีอันตรายแล้วก็มีอย.แล้วก็
อืม
รับรองรับรองได้ค่ะแล้วก็ปลอดภัย
แล้วก็การันตีเห็นว่าพี่ตองผอมด้วยเน่าะเออ
ใช ใช่การันตีเห็นว่าพี่ตองผอมลงเยอะมาก
ตอบช่วยน้องนิดนึงนะคะ เพราะน้องเขาไม่ได้เป็นมืออาชีพเราต้องตอบช่วยน้องแต่ส่วนเรื่อง หลายๆคนนะคะที่ถามมาว่าอ่าอยากจะเข้ามาทำ ถ้าจะติดต่อติดต่อยังไงก็ไลน์พี่ตองเองเนาะทักพี่ตองมาปรึกษามาได้นะคะ น้องไมค์ยิ้มน้องน้องไมค์สูงเท่าไหร่ทำไมสวยจังเลยอ่ะ
สูงร้อยหกสิบสามอะค่ะ
ใครจะปั้นให้น้องเขาเป็นนางงามนะคะ ติดต่อมาได้ที่พี่ตองนะคะน้องไมค์ขยับมาใกล้ๆนิดนึงเออมาดูดูทำไมอุ้ยสูงจังเลยล่ะเนาะยิ้มสวยด้วยนะคะ เอาเป็นว่าเรามาทักทายกันวันนี้ที่ Harmony Clinic อีกแล้วอ่าสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนะคะก็ ชอบน้องไม้นะคะ ถ้าผู้ใหญ่เห็นเนาะถ้าจะไปปั้นเป็นนางงามจริงๆ ก็ทักมาที่พี่ตองเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ก็จะลงทั้ง Facebook แล้วก็ Socialcam นะคะ ส่วนน้องกวาง สาวคนนี้นะคะ น่ารักสดใสเหมือนสาวพริตตี้เลย แต่ไม่บอกว่ามีคู่หรือยังต้องไปถามเขาเองนะคะสำหรับคนที่ชอบแล้วก็สองสาวนี้ inbox ไปคุยกันเลยในเฟซเนาะเราไม่บอกว่าเฟซอะไรบอกได้ไหม <laughs> ไม่บอก โอเค ติดตามดูในคลิปพี่ตองเลยแล้วกันเดี๋ยวน้องเขาจะเข้ามาคอมเมนต์ในคลิปพวกเราก็ตาม ถ้าคนที่ชอบจริงต้องตามนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ไปแล้วกับสองสาวน้องไมค์กับน้องกวางนะคะ คลิปนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ